สรุปแล้วทำความสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำความสะอาดแล้วครับ
ติดเชื้อ
ใช่ติดเชื้อแบคทีเรียเป็นพวกแบคทีเรียเป็นพวกยีสต์อย่างเงี้ยครับติดเชื้อในช่องหู
เกิดจาก
มีสองอย่างก็คือ สิ่งสกปรกเข้าไปในหูแล้วติดเชื้อสองเป็นภาวะภูมิแพ้แบบหนึ่ง ซึ่งจะแสดงในช่องหูนะครับแสดงในช่องหูว่าหูมันจะคันพอมันคันมันก็จะเริ่มเกาเกาติดเชื้อตามมาอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ใช่อะไรในหู
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรวจแล้วไม่ใช่
โอเคค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวทำ
ค่ะ
ก็นี่นะครับ
อันนี้
อันนี้คือยาทำความสะอาดหู
จะดิ้นมากเลยนะเนี่ย
ก็หยอดเข้าไปเลยครับ หยอดแล้วก็คลึงบริเวณหูครับ
อ๋อแล้วตะแคงออก
เพื่อให้ตัวขี้หูมันละลายอะครับ
อ๋อ จะให้พี่จับไหมเนาะ แล้วเอาอะไรเช็ด
แล้วก็เอา
อุ้ยระวังค่ะ
จากนั้น
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแป๊บเดียวลูกน้ำใสระวังเล็บเขาระวังเล็บเขานะคะ
ไม่เอาไม่เอา เออ ไม่เอาไม่เอา
น้ำใสแป๊บเดียวลูก แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ยามันจะแสบนิดนึงเพราะมันอักเสบมาก
โอ้ยมันจะได้หายลูกแป๊บเดียวลูก
ใช่ จากนั้นเราก็เอาสำลีเนี่ยครับซับน้ำครับ
เออแป๊บเดียวลูก อืม อ๋ออันนี้คุณหมอทำความสะอาดให้
ใช่ครับ อันนี้ทำความสะอาดให้แล้ว ก็เลยเป็นแบบนี้
โอ
ก่อนหน้านี้คือเกาะเต็มหูไปหมดเลย
้ โอ้ตายแล้วลูกเอ้ย ทำความสะอาดก่อนลูกทำความสะอาดก่อน
ตอนนี้รอย
ข้างข้าง
ครับ
ข้างโอ้ไม่เอาลูกเจ็บแป๊บเดียวลูก ข้างหนึ่งยังไม่เป็นเยอะใช่ไหม
ใช่ครับข้าง
ข้างนั้นแต่เริ่มแล้วใช่ไหม
เนี่ยครับ ใช่ เริ่มแดงเริ่มอะไรแล้ว
โอเคค่ะ ไม่ดิ้นลูกแป๊บเดียวลูก
อีกข้างหนึ่งไม่ต้องเทก็ได้ครับอีกข้างหนึ่งก็บีบใส่สำลีเพราะมันเป็นไม่เยอะ
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวลูก อ๋อเช็ดเฉย
ใช่ครับ อีกข้างหนึ่งเช็ดเฉยๆก็พอ
ๆเดี๋ยวก็หายแล้วลูก เออแป๊บนึงหายแล้วลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
ส่วนตัวยานี่จะหยอดแค่ข้างที่เป็นหนักนะครับ
โอเคค่ะ เป็น ระวังลูกระวังไม่ไปไม่ไป
อืม
เข้าไปก่อนใ
เจ็บ
ส่คอลล่าแล้ว
อืม เก็บใส่ เป็น
จะกลับบ้านแล้วค่ะ คุณหมอล้างหูให้แล้วนะคะ คุณหมอให้ยามาหยอดมารักษาด้วยค่ะ ไหมลูก ขอบพระคุณนะคะที่เมตตาหนูค่ะ ค่ะขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะที่เมตตาน้ำใสนะคะ คือ กลับมาถึงบ้านนี่มืดขนาดนี้เลยนะคะ นุกก็รีบไปเคลียร์กรงเด็กๆ แล้วก็รีบกินข้าวนะคะ ไม่ได้อยากกินดึกเนาะ ก็ตามที่คุณหมอได้เล่านะคะ ว่าน้องเป็นอะไรนะคะ รู้สึกว่าเขากินอาหารเสร็จแล้วเขาก็นอนพักนะคะ เขาได้นอนนะคะ รู้สึกว่าดีขึ้น เขาอาจจะไม่คันหูแล้วก็ได้นะคะ ก่อนหน้านั้นมันจะโอ้ยทั้งคันทั้งอะไร คุณหมอเคลียร์ทำความสะอาดในหูให้ แล้วก็เอา ยาฆ่าเชื้อ ยาล้างแผลในหูก็ล้างให้เขานะคะ ก็ค่าใช้จ่าย วันนี้ ส่วนที่เหลือนะคะ นุกจะเก็บไว้ให้เขาเผื่อว่าเขาไม่ดีขึ้นจะต้องไปรอบ2ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูอาการน้องต่อไปรักษาอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดูว่าน้องดีขึ้นไหมนะคะ นุกต้องกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆมานะคะ นุกอาจจะไม่ได้เอ่ยนามนะคะ อาจจะไม่ได้เอ่ยนามเพราะว่าหลายท่านนะคะ หลายท่าน สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ